ท่านนี้ค่ะคุณผู้ชมดึกขนาดนี้คือเป็นเจ้าหน้าที่พี่ๆใช่ไหมคะ
จิตอาสา
อ๋อเป็นจิตอาสาวันนี้ ดึกแล้วเราเข้ามาดู
ผมมาจากสุพรรณบุรี
อ๋อ
คราวที่แล้วเนี่ยเรามาปากช่องแล้วเรามาไม่ทันน้ำลงไปก่อนภรรยาก็เลยบอกว่าไปรอน้ำอยู่ที่นู่นเลย
อ๋อ คือตั้งใจมาช่วยเหลืออืม
ตั้งใจมาครับ ตั้งใจมามากันสองคนกับน้องก็มีเรือมาลำนึง
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็มีน้ำดื่มแล้วก็
มีอะไรบ้างพี่
มาม่าปลากระป๋องอะไรพวกนี้ครับมา
ค่ะ อืมนอกจากที่จะเอาข้าวสารอันนี้มามอบให้กับชาวบ้านเรามาให้กำลังใจด้วย
ครับผม ก็เพราะว่าบ้านเรามันก็น้ำท่วมทุกปีสลับกันไปอุบลมั่งอะไรมั่งผมก็จะไปทั่ว
อืม ค่ะ อ๋อ
ก็จะมาผมมาจากสุพรรณบุรีส่วนน้องมาจากสมุทรปราการ
ค่ะตอนนี้ถึงจะดึกแค่ไหนเราก็ยังยังมาช่วย
จนกว่าของจะหมดครับของหมดของหมดแล้วเราก็ ไปนอนพักแล้วพรุ่งนี้เช้าเราก็ไปตะเวนซื้อแล้วก็มามอบอีก
อืม
จนกว่าแล้วหมดตังค์เราก็กลับบ้าน
อืมอันนี้คือเป็นความตั้งใจของเรา
ครับผมเราทำแบบนี้ตลอดไม่ว่าท่วมที่ไหนแล้วก็ไป
อ๋อเนี่ยอย่างอย่างอย่างพี่ท่านนี้ท่านบอกยังไม่ได้ทานข้าวเลยอ่ะคุณพี่
ครับชาวบ้านบอกมาว่ายังไม่ได้ทานข้าวแล้วก็ยังไม่มีอะไรเลยเราก็เลยเข้ามา
อ๋อ อืม
เพราะว่าข้างนอกน้ำมันเชี่ยวมากไม่มีใครเข้ามาแล้วก็ตรงนี้รถมันเข้าไม่ได้แล้ว
ค่ะ ขนาดเราเดินมาเรายังว่ามันยากไหมพี่
ยากครับ
ยากเนาะ
เพราะว่ามันถ้าสมมุติว่าไม่มีเรือเนี่ยน้ำกับของอะไรเนี่ยมันจะเข้ามายาก
อ๋อ
แต่ข้างในอ่ะเขาบอกว่ามีข้าวอยู่อีกร้อยกล่องเขามาตามให้คนไปเอาอยู่
อืม
แต่ว่าชาวบ้านอาจจะไม่ได้ไม่ได้ไปเอา
ได้ได้ค่ะ
เนื่องจากว่า
อ่าอ่า
อ๋อ
โอเคขอบคุณมากนะคะพี่ขอบคุณที่เข้ามาช่วยเหลือชาวบ้านนะคะขอบคุณค่ะค่ะคุณนิรัชยาอย่างที่เห็นจะเห็นว่าความเป็นอยู่ของชาวบ้านเนี่ยค่อนข้างยากลำบากนะคะเพราะว่าการเดินทางสัญจรเข้าออกไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ
ครับผม
หากเป็นไปได้ควรที่จะต้องใช้เรือแบบที่ทางเจ้าหน้าที่จิตอาสานำเข้ามาเพื่อที่จะช่วยเหลือชาวบ้านที่แม้ตอนนี้ดึกดื่นแค่ไหนกำลังใจทานน้ำใจจากชาวไทยหลายๆคนต่างก็หลั่งไหลเข้ามาเพื่อที่จะช่วยเหลือชาวบ้านในเขตอำเภอปักธงชัยกันอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะว่ามีการประชาสัมพันธ์ไปหลายช่องทางเช่นเดียวกันค่ะว่าชาวบ้านหลายคนหลายหมู่บ้านหลายอำเภอหลายตำบลตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะได้รับถุงยังชีพค่ะเพราะว่าเนื่องจากไม่เพียงพอและนอกจากถุงยังชีพสิ่งที่ชาวบ้านยังคงต้องการก็คือเรื่องยารักษาโรคนะคะแล้วก็ยาสามัญประจำบ้านรวมถึง ชุด กันฝนด้วยนะคะที่ตอนนี้ยังคงมีความต้องการอย่างต่อเนื่องจึงขอฝากประชาสัมพันธ์ใครที่ยังพอมีกำลังนะคะหรือว่าจัดหาซื้อได้จากตรงไหนก็สามารถนำมาให้กับชาวบ้านในพื้นที่ได้ด้วยเพราะนอกจากชาวบ้านแล้วเจ้าหน้าที่ก็ยังจะต้องอาศัยกับเครื่องยังชีพพวกนี้อยู่ด้วยค่ะคุณนิรัชยาคะ
ค่ะขอบคุณคุณนะคะนันทินีบุญอินส่งกำลังใจให้แล้วก็ขอให้ผู้สื่อข่าวของเรารวมไปถึงผู้ประสบภัยทุกๆท่านปลอดภัยด้วยนะคะและเชื่อว่าคนไทยไม่ทิ้งกันอย่างแน่นอนความช่วยเหลือยังคงหลั่งไหลไปในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะคะทีนี้มาติดตามภาพรวมสถานการณ์โควิด สิบเก้า เฉพาะในประเทศไทยภายหลัง